สวดมหาสมัยสวดเอวเมสุตังเอกังสมัยังภะควาสักเฆสวิหารติกะเปรวตุสมิมหาวเนมาตาภิควาสังเขนัสาติงปัญจามัติภิควาสติภิสเปวารันเตหัสสิจัโลกธาตุเฮเทวตาเยปุเยนา สนิปติตาหูตีพคะวันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะอัตะโคจตุนังสุทธาวสกายิกานังเทวานังเอตตาทหูสียังโคพคะว้าสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสาติงปัญจามตทหิภิกขุ สติหิสัพเพหิวาหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยพุยเนสันนิปติตาหูเตหิพระขวันตังทัสนายะพิโุสังขันจาริยานุนมยัมปิเยนะพระขวาเตนุปัสังกมยามะนุปัสังกมิตวาพระขวะตสันติเกปาเจกะ คาถาพรเสยยามาตีอัตตคตาเทวตาเสยยาาปินามภลวาปุริโสสมัญชิตังวาภาหังภาษาเรยยาภสาริตังวาภาสมิเชยยเอวเมวสุทาวาเซสุเทเวสุอันตารหิตาภะกัตโตปุระตโตปัตโตรังสุ อะตะโคตาเทวตาพคะวันตังอภิวาเทตะไวกัมมันตังอัตังสุเอกัมมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพคะขวโตสันติเกยมังคาทังอภาสิมหาสัมโยวานาสมิงเทวกายะสมาคตาคตามหาิมังธรรมมาสมยังทักิตาเยวะอัปปราชิตาสังขันเตีย อัตะโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอมังคาทังอาพาเสตตาพิกขะวะสมานทังสุจิตตังอัตโนชวะกมังสุสาระทิวเรตานิขะเหตวะอินทะลียาเนรักขันติปันทิตาติยอาตะโค Hai aparatta apato san mangngka datang Apa sihkhta kirang kita pari kangin tak kilang wa ja memeahjaran disutami mala caku mata suhanata Suun ka tiku aparat tiwata pakto ยเกเกพุทธังสรณังคตาเสนะเตกะมิสันติอปายภูมิงปะหายมนุสังเทหังเทวะกายังปริปูเรสันติเตอัตถภควาภิกขุมนเตสิเยเยนะภิกขเวทสสุโลกะาสุสุเทวตาสันนิปติตาโหเตตถาคตัง

โกตตาเตสัมมิภควันตานังเอตาปรมมเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสสันติสยยถาปิมยหังเอการหิอัจฉิขสามีติกเวเทวกัานางนมานิกิตยสามีภิกขเวเทวกัานางนมานิเฮสิสามีภิกขเวเทวกัานางนมานิตัง สุนาทาสาทุกังมานาสิกโรธาภาสิสะมีเตวัมพันเตติโคเตภิคุปภะขวัตตุปจัสสุสุขวาเอตะทวุจาริโลกมโนกาสามายะตาภูมิตัฏสิตาเยสิตาคิริการัง ปหีตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโหธาธมนะสาสุทาวิปัสสณมนาเวลาเยยปัญจาสเทยัตวาวเนกภีรวะทเวตตวามันตยิยัสสัทธาสาวกเฆศาสเนระเตเทวกยาภิกันตาเทวิจานาธาภิกโวเตจาตัปปมรงสุตวาพุทธาสนัง ตสัมปตุรหูญานังอมนุสสานทัสสนังอภิเคสตมัทธะภูสหัสสังทัสสตริงสตังเอกเสหัสสานังอมนุสสานมัทธะสงอภิเกหนันตมัทธะคุงทิสาสภาพุทธังตัญจะสภังอภิญญายวปกิตวานจักุมาตตวม เทวกายาพิกันตาเทวิจนาถาพิกโวเยโวหังคิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสากยาคาปุมมากะปิละวัฒไวทิมันโตชุติมันตวันนาวันตยะสัสสีนวโมนธรรมนาพิกามุงพิกุนังสมิติวนังชาสหัสสหิมวตายาคานาตตาวณีนอยทิมันโตชุติมันตวันนาวันตยะสัสสีนัว โมทนามาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวะนังสาตาคิราติสหัสายะฆานันตวานีโนทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทนามาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวะนังอิจเตโสราสสหัสายะฆานันตวานีโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยะสัสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางเวสามิตาปัญจสตายาคานาตตาวณีนยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสีโนะโมทนาพาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางกุมภิโรราชกาหิโกเวปุลัสสานิเวสานางพิโยนางสตาสหัสังยาคานังปยิรูปัสเติ บุมพิโรราชค่ะหิโกโสภะค่ะสมิติงวะนังปุริมันจาธิสังราชาตัตตารโตภาสาสตีคันทะปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาพิตสัฟะห์โวอินทนามามหาพลาอิทิมตัวชติมันโตัวนนโมตัสยศสิโนะมวันธรรมนาภิกขมุงภิกขูนังสมิติงวะนังทักขีนันจาธิสังราชาวิรุณโห ตับปัสสสัตเอีุมันธารังค์ทปฏิมหาราชายัสสสิโสกุฏาปิตัสสะพะหาโวินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยัสสิโนะมวันธมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงวะนังท้าขีนันจติสร้างราชาวีรุณาโหตัปปัสสะสัตเอีุมันธานังอธิปฏิมหาราชายัสสสิโส บุตตาปิตาสภาวะวุณทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัชินโอนธรรมนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวนางปัชิมันจ่าทสร้างราชาวิรูปโคภาษาสตีนากานางอธิปติมหาราชายะสัชิโสบุตตาปิตาสภาวะวุณทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัชิโน โมทัมนาภิกขมุงภิกขนางสมิติงวานางอุตตรันจ่าที่สร้างราชากุเวโรตปัสสาสเตรยะขานังอธิปติมหาราชายะสัสิโสปุตตาเพียตัสสะพะหาโวินทนามามหาภะายที่มันโตชติมันโตวันนาวันโตยสัสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขนางสมิติงวานาง บุรีมาติสังทตารโททักขิเนนะวิรุฬหะโกปัจฉิเมนะวิรูปะโกกุเวโรตรังทิสังจัตตโรติมหาราชาสมนจาตาจตุโรทิสาททัลละมะนาทั้งสั่ววะเนกะปีระวะทะเวเทสังวะญามิโนทาสาคุวัญจณิกะสัทธามะยะกุเตนทุยเทนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกัมมะเสโตใจ จินโนคันโตนิคันโตจัปปนาโทโอปมัญโยจัตถิวัสุโตจัมวาตาเลจิตาสีนจัคันทัพโหนโรราชาชโนสะโพอากูปัญจสิโกเจวะติมพารุสุริยวัชชสไยเตจันเยจาราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมธมานาภิกขมุงภิกขุนางสมิจิงวะนาง Ataku nampasana kawe salah sahata caka, kampalas sa tara aku payakah sahaja tipi yamuna, sa tara taja aku nakaya sa sino, era wano mahana ko, sopa ka kara ke sahahsaharanti, pipatika, pakiwisu tajaku ปตาสิจิตรสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานมาเสสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันนหาหิว a จาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณะมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวาเซเตอิทิมนโตยสัสิโน กาลกันชามหาวิสัมมัสสุราคานเวคาสาวิปจิติสุจิตติจัปหาราทนามูจีสหสตันจัพลริปูตานังสเพเวโรจนามกาสนนยตวาผลิงเซนังราหูพัทธมุปากมุสมโยธานิพัทเทียพี่ขูนางสมิทิงว่นาง อาโพจเทวะปทวีจเตโชวายุตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวสุโมจ่ายะสะสสหามิตากุรุณากายิกาคูเทวยะสัสสีโนทัศเตเถทัสถากายะสัพเพนานันตะวันนีโนอิทธิมันโตชุดีมันโตนะอุนโตยะสัสสีโนโมธมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนังเวทูจเทวะสหายิจอาสัมมาจ่ ទុវេយមចំន្តសុវនិសាទេវចំធម្មគុបុរគិតាសុរិយសុវនិសាទេវសុរិយមគុបុរគិតានកតានិគុរគិតဝៈអគុមន្តវលាកាវសូណងវសវោសេធោសកោបោឧបខោបុរិន្ធធោតសេទេថសតថកະຍាសភេននតវនិណោ อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัตสิโนโมนธมนาภิกกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาทาคุสหะพุเทวาชลมคิสิคาริวาอริธกาจารุชาจะอุมาปุพานิพาสีโนภรุณาสหธรรมาจ ạ juta canesaka Sure yaru cerah akukuasae sino kasihteteata kaya sap nawan I mento judi mento na wetu yasashi mau Ta pi kamu pikunang semiting wenang sama nama sama menu kita batu sika akuku meno batu อาทาคูหารโยเทวาเยจารุหิตาวาสีโนปาราคามหาปาราคาคูเทวาเยสัสสีโนทัสเตทัศสทากายัพเพนานันตะวันีโนยทิมันโตัสติมันโตววันนาวันตยาสัสสีโนโมธรรมนาพิกามุงพิกูนังสมิธิงวะนัง กาคารุมหารุนาคูเวกนะสาสหอุอทาตะคายะพโมคาคัวเทวาวิจักขานาสัทธรมัตหาราคะชามิสกัเจยสัสสีโนธนายังอาคาปัุนโนโยทิสัภิวัสตีทะเสตีทัสสัทกายะสเปนาตตะวณีโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสินโนมรธรรมนาภิกขามุงภิกขุนังสมิิงวะนัง เกยมิยะตุสีตายมะกระตะกะจายาสสิโนสัมพิตะกะลามาเสรฐาชุตินามาจาสวะนิมารนรติโนอาคุอาทาคุปรินิมิตาทศเศรทัสสะตากยาสเปียนาณตะวนีโนยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยาสสิโนมอนธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิงจิงวะนาง เทเทนีเทวนิกายสเปนนาตวานิโนนามันวายยีนาคัญชงเยจันเยสัทิสัสหะปวุทธชาติมะเกลังโอคตินนัมนาสวังะเกโมคาตารังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุภรามาภรามาโตจะาอุตะอิทิมะโตสหัสันังกุมารโติโสจะโสภาคาสิมิติงวนัง Tahasa pramalu kana mahaprama pititati u papenu cuti mento pisa makkayo yasasi soh isra aku pache kawa sawatino tessen camacato aka hari to kariwa rito te jasapea pikante sintetewe sapa marka ya marasena pikami pasakan nahasa manti เอทาคั r นะหะทพันธาราเคนะพันธมตุสมนตาปริวาธมมุโวมุนิถโจินังอิติตถามหาเสโนกนหาเสนังอเปสยปานินาตละมหจาสารังกะวะนะเพระวังยาปะวุสโกเมโคธนยันโตสวิจฉุโกตถาโสปัจจุทาวะเตสังขุทโธสยังะเส ดันจ่สะพังอภินญาเยาวะวะจิตตวานาจักภูมาตาตัวมันตยิสัทธาสาวกเกซาสเนรเตีมาราเสนาพิกันตาติวิชานาถพิกาวเตจ่าตปัมมะการุงสุตวะพุทธศาสนานังวิตระเคหิปะกามุงเนสังรูมัปิินสยงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายยะสสีโน मोथन्ति स पूते सावकाते ते